วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาถึงจังหวัดกำแพงเพชรที่อำเภอพรานกระต่ายนะครับ มาดูแปลงพันธุ์ข้าวนะฮะแปลงข้างหลังเนี่ยหลังจากใช้ 4T แล้วความเปลี่ยนแปลงมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มาฟังผู้ใช้โดยตรงนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมได้ครับ
ค่ะ ชื่อรัตนกรไม้แดงค่ะ เป็นประธานศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชนบ้านนาถังหมู่ที่ 7 อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
แปลงข้างหลังเนี่ยพันธุ์ข้าวพันธุ์อะไรนะครับ
กข29ค่ะ
กข29นะครับ
กลุ่มคือประสบความสำเร็จจากได้กลุ่มส่งเสริม จากการเกษตรและส่งเสริมเมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ เป็นผู้ส่งเสริมคือได้ติดอันดับที่2ของจังหวัดค่ะ
ปกติ 20 ไร่นี้ได้ข้าวเยอะไหมครับ
ที่ประกวดก็ได้ 20 ไร่ 20 ตันค่ะ
แล้วยังไงครับถึงได้พากันมารู้จักตัว 4T ของเราครับ
ค่ะพอดีถือว่าดิฉันก็ศึกษาให้ลูกกลุ่มว่าจะทำไงถึงจะหลีกเลี่ยงจากเคมีได้ ไปเปิดดูในเพจค่ะ เจอเพจ 4T ก็เลยเข้าไปศึกษาค่ะ
ครับ
เห็นว่าเลยสั่งมาในเพจเลยมาทดลองค่ะ
คราวนี้ก็คือเอามาใช้กับแปลง 20 ไร่
กลุ่มเราจะใช้ตั้งแต่ถาดเพาะกล้าเลยค่ะ
ถาดเพาะกล้าก็คือที่นี่ใช้วิธีการปลูกแบบนาดำนะครับก็ต้องมีการเพาะกล้าก่อน
ค่ะพอเราถาดเพาะกล้าได้ 15 วันเราก็ฉีด 4T ลงไปค่ะ ฉีดให้เป็นฝอยละอองเล็กๆเพราะว่าข้าวยังอายุแค่ประมาณ
ครับ
10 วัน
ครับ
ค่ะ มันจะเกิดประมาณสัก 3 วันค่ะ เห็นผล รากมันจะขาวผิดปกติกว่าที่ไม่ใช้ค่ะ
แล้วพอไปดำล่ะครับสิ่งที่ประทับใจคือ
รากข้าวมันจะติดเหนียวแล้วก็การปักดำมันจะไม่ลุ่ยหลุดค่ะ
หลังจากดำแล้วมีการฉีด 4T ต่อไหมฮะ
พออายุได้ 15 วันค่ะ กลุ่มเราจะฉีดแบบไล่เพี้ยไฟรอบหนึ่งค่ะ
แล้วหลังจากฉีดไล่เพี้ยไฟไปแล้วเนี่ยทำอย่างไรต่อครับ
ก็ถ้าไม่มีอะไรรบกวนก็ไประยะอีกทีหนึ่งก็ระยะแตกกอเลยค่ะ
ระยะแตกกอแล้วพอพ้นระยะแตกกอครับ
ระยะก่อนกระทุ้งรวงค่ะ
กระทุ้งรวงหมดหรือยังเลิกฉีดเลย
ยังไม่เลิกค่ะ พอสลัดเกสรฉีดเร่งเต่งอีกรอบหนึ่งค่ะ
ปุ๋ยใช้มากกว่าเดิมไหมฮะ
ปกตินา 20 ไร่เนี่ยเราก็เตรียมปุ๋ยกันไว้แล้ว แต่กลุ่มเราจะเป็นปุ๋ยส่วนใหญ่จะเป็นแม่ปุ๋ยสั่งตัด
ครับ
เช่นแปลงนี้ก็ดินมันจะเสื่อมโทรมหน่อยหนึ่งครั้งแรกเราใช้ 20 ไร่เราก็ไม่ต่ำกว่า 20 กระสอบอยู่แล้วโดยทั่วไปค่ะที่สั่งไว้ได้เลย
ครับ เตรียมสั่งรอไว้เลยปกตินี่คือ20ไร่เตรียมสั่งปุ๋ยรอไว้เลย20กระสอบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่หลังจากพอเราปฏิบัติการโดยการใช้ 4T ฉีด4ครั้งเนี่ยเรายังคงใช้ปุ๋ยเท่าเดิมไหมครับ
อ๋อลดลงค่ะ เพราะว่าสังเกตง่ายๆ ถ้าข้าวเขียวอะกลุ่มเราก็จะไม่ใส่เยอะ มันจะใส่ตามปริมาณที่ว่าข้าวเขียวขนาดไหนเราก็ใส่ขนาดนั้น
อ๋อ
แต่พอฉีด 4T ไปแล้วอะค่ะ ข้าวมันจะเขียวเข้ม
พอข้าวมันเขียวเข้มก็ทำให้เราเนี่ย ลดปริมาณปุ๋ยลงได้
ค่ะ
รอบนั้นลดปุ๋ยได้ประมาณกี่กระสอบฮะ
20 ไร่เคยใช้ 20 ก็หันมาใช้แค่16 กระสอบค่ะ
ประหยัดไป
4 กระสอบ
4 กระสอบ
ค่ะ
เคยสังเกตไหมครับว่าหลังจากฉีดไปแล้วกี่วันเนี่ยถึงได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในสายตาเนี่ย
ก่อนที่จะใส่ปุ๋ยมันจะมีอาการเหลืองๆอยู่แล้วข้าวอายุประมาณ1 เดือนนะคะ
ครับ
พอเราฉีดพ่นไปก่อนใส่ปุ๋ย3 วันค่ะเห็นผลเลยค่ะข้าวมันจะเขียวขึ้นทำให้เราระยะในการที่เราใส่ปุ๋ยอ่ะเราก็ดูสภาพข้าวว่ามันเขียวแล้วเราก็เลยประหยัดปุ๋ยได้ตรงนี้ค่ะ
ประหยัดปุ๋ยได้ด้วย ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับ เกี่ยวข้าวได้เท่าไหร่ครับ
นั่นแหละค่ะความประทับใจก็คือปกติไม่เคยเกิน20ไม่เคยเกิน20 ตันเลยค่ะ20 ไร่แต่ปีที่ทดสอบปีแรกก็20 ไร่เนี่ยได้24 ตันค่ะเอารถมาใส่ไม่หมดเลยค่ะ
ตันละกี่บาทครับ
ปกติเมล็ดพันธุ์กลุ่มเราก็ซื้ออยู่ที่ตันละ10,000อยู่แล้วค่ะ
ตันละ10,000นะครับถ้าเพิ่มมา4 ตันเท่ากับได้อีก 40,000 บาท
40,000 แถมยังได้ลดต้นทุนอีกค่ะ
ลดต้นทุนค่าปุ๋ยไปอีก4 กระสอบมีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ฝากกับท่านผู้ชมด้วยค่ะโฟทีใช้ดีค่ะมันจะมีจุดเด่นก็คือข้าวเนี่ยมันจะเม็ดสวยใสค่ะใหญ่เป็นพิเศษกับที่ว่าแปลงที่ไม่ใช้เลยค่ะ
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีคำนิยามเฉพาะคำขวัญเฉพาะการใช้ 4T ด้วยอะไรนะ
สวยใสยาวใหญ่เป็นพิเศษค่ะ
ครับวันนี้ทีมงาน 4T ต้องขอขอบพระคุณคุณรัตนากรเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ให้เราเยี่ยมฟาร์มนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ